สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผม วันนี้ New Forza สามห้าศูนย์ เข้ามาติดตั้งเป็นกล่องท้าย SHAD เอส เอช สี่สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น เอส เอช สี่สิบเจ็ด ทับทิมสีขาวฝาคาร์บอนนะ นี่ ขนาดความจุตัวนี้จะอยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ด ลิตรนะครับ ใส่หมวกได้สองใบเต็มๆ มันจะมีทับทิมแดงกับทับทิมขาวนะ เปิดก็บีบเปิดจากด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ด้านในก็ใส่หมวกได้สองใบ ขึ้นอยู่กับหมวกด้วยนะครับ บางหมวกก็ต้องตั้ง บางหมวกก็ต้องตะแคงนอนเอานะ เดี๋ยวนี้หมวกมันใหญ่ แล้วก็ขอบกล่องนะครับ ด้านบนเขาจะมีขอบขอบยางกันน้ำด้านในให้รอบเลย แล้วก็ครอบทับด้านล่างลงมาอีกชั้นหนึ่ง กันน้ำอยู่แล้วนะครับ พวกนี้ขับตากฝนลุยฝนได้เต็มที่เลย กล่องแชร์จะติดตั้งเบาะพิงได้นะครับ ตัวนี้เป็นเบาะพิงตรงรุ่นของเขาเลย แล้วก็ สามห้าศูนย์ แนะนำให้เปลี่ยนมือจับด้วยนะ มือจับใส่ของตัว สามร้อย แล้วครับ แล้วก็แหลกท้ายเป็นงานเหล็กพับนะครับ เพราะถ้าเป็นงานพวกแหลกที่เป็นตะแกรงใส่ใต้มือจับอะ ไปแบกกล่องที่แบบ ไม่ได้หนักมากก็หักนะครับ พอหักปุ๊บมันมากดแฟริ่งตรงเนี้ย เป็นรอยหมด อยากทนทนใช้งานนานๆ เปลี่ยนมือจับเถอะครับ นี่สนใจก็ติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยนะครับผม ขอบคุณครับ